นะครับกลับมาอัปเดตกันต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ออมก็พร้อมแล้วนะครับกับช่วง Seoul Inside ครับ
ใช่ค่ะ พูดถึงเรื่องของรางวัลที่สำคัญรางวัลหนึ่งของทางเกาหลีนะคะ Style Icon Awards นั่นเองนะคะ งานนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ดาราเกาหลีเท่านั้น ทางฟากศิลปินไทยของเราก็มีไปร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะมีใครบ้างไปติดตามได้เลยค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วกับงานประกาศรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ของวงการแฟชั่นเกาหลีค่ะ 2014 Style Icon Awards ค่ะ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่างาน SIA ซึ่งเป็นการมอบรางวัลให้กับคนดังผู้มีอิทธิพลทางด้านแฟชั่นในประเทศเกาหลีใต้ โดยจัดขึ้นที่ทงแดบุญดีไซน์พลาซ่าในวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ อลังการไปด้วยพรมแดงขนาดยาว ราวกับเป็นรันเวย์แฟชั่นที่มีเหล่าคนดังมากมายมาร่วมงานนี้นะคะ รวมไปถึงนักร้องหนุ่มขันเงินไทเทเนียมที่ควงหวานใจศรีริต้าไปร่วมงานนี้ด้วยซึ่งทั้งคู่นะคะก็ได้ร่วมเดินพรมแดงและกระทบไหล่กับนักร้องชื่อดังค่ะ อย่าง CL และดีเจชื่อดังอย่างดิปโลด้วย โดยบนพรมแดงนะคะก็ถือว่าแซ่บเวอร์ค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการอวดโฉมในชุดสวยๆแล้ว ยังมีการแสดงจากสาวสวยจีน่าที่มากับเพลง Rude Boy ด้วยล่ะค่ะ ภายในงานนะคะมีการแสดงจากเหล่าศิลปินเคป๊อปมากมายค่ะอาทิบอยแบนด์วินเนอร์วงแทที่ซอ4 Minute และไฮไลท์ของงานก็คือการแสดงพิเศษของสาว CL จาก 2NE1 และดีเจชื่อดังระดับโลกอย่างดิโปลค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็มีแผนจะทำงานร่วมกันในอัลบั้ม Go Inter ที่ประเทศอเมริกากับ CL อีกด้วย
Karma, karma, karma is looking for you. What you gonna do when they come for you? Karma, karma, karma is gonna find you. What you gonna do, huh?
ด้านผลรางวัลก็เป็นไปตามคาดหมายค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็ต่างเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ได้รับการยอมรับจากทั่วทั้งวงการ เริ่มต้นกันด้วยรางวัล New Icon ค่ะ ได้แก่ซองจุน ฮันกรูและวง Winner ค่ะ รางวัล Tony Moly K Beauty ได้แก่นานะจาก After School รางวัล Iconic Designer ได้แก่ Steve J and Yoni P รางวัล K Style ได้แก่พักแฮจิน Style Icons ได้แก่วง GOD โกอารา คิมซูฮยอน คิมฮีเอ
네.
พักแฮจินโซยู
일단 이렇 게
แทที่ซอ ยุนยอนซอก
New iCON이라는 좋은 상 을 주 신 스타일 아이콘 어 워즈에 너무 나
โจอินซองและวง 4 Minute ค่ะ ส่วนรางวัลใหญ่ของงาน Style Icon of the Year ก็ตกเป็นของหนุ่มมาดเท่อย่างโจอินซองนั่นเองล่ะค่ะ
감사 드리 고 요. 그리고 저 희 위너라는 그룹 을 만들어 주신 저희 사장 님 과 저 희 스태프들 그리고
멋진 상을 받았습니다.
ค่ะก็เชื่อว่าคงจะถูกใจหลายๆคนนะคะ รวมไปถึงผลงานของ CL ด้วยโหน่าตื่นเต้นมากๆ ต้องรอติดตามนะคะ